สวัสดีครับที่นี่ thunderbike นนทบุรี วันนี้เซลตั้มจะพามาชมรถ Kawasaki Z เก้าร้อย เอส อี สีแดงปี สองพันสิบแปด ของแต่งเต็มคันนะครับ คันนี้วิ่งมาแค่เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ อ่ะนี่เลยของแต่งอันดับแรกมีกันสะบัด Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับ แล้วก็คันนี้มีชุดแต่ง part คาร์บอนรอบคันเลยนะครับ ชิวหน้าบังโคลนหน้านะครับ การ์ดถังอากาศหม้อน้ำนะครับ มี crash bar นี่นะครับ การ์ดคาร์บอนรอบคันเลยนะฮะ บางบางคนหลัง undertail ก็เป็นคาร์บอนนะครับชิ้นนี้ก็เป็น part คาร์บอนหมดนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งไฟทอสไทเทเนียมนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ มี quick shift แต่งด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อเซลตั้ม ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า สี่ ห้า